ท่านผู้ชมครับทุกต้นเดือนของเดือนนะครับมันจะมีอยู่วันหนึ่งครับที่หลายคนนะครับตื่นตระหนกแล้วก็รอนะครับนั่นก็คือวันหวยออกซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาเอ่อขูดหวยนะครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะขูดให้ท่านผู้ชมนะครับแล้วท่านผู้ชมก็เออไปหาเลขกันเอาเองนะครับอืมเดี๋ยวขูดให้เดี๋ยวขูดให้ก่อนอื่นต้องจุดก่อนนะฮะธูปปักก่อนเลยปักเสร็จแล้วกูต้องแบบสวดมนต์บ่วะ นะโมตัสสะนะโมตัสสะนะโมตัสสะโอเคขูดหวยเลยท่านผู้ชมครับ เหยาะแป้งไป เหยาะเหยาะเหยาะ ถึงเวลาขูดแล้วโหบรรยากาศเคว้งมากท่านผู้ชมครับ ขูดหวยแล้วมาปึ๊บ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 เฮ้ยเลขอะไรอะ เฮ้ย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  เอาแป้งเฮ้ยเลขอะไรอะ หนึ่งสอง เลขหนึ่งสอง โอ้โหท่านผู้ชมครับเจ้าแม่บอกก่อนนะครับว่าเลขหนึ่งสองเลยครับเออถ้าไม่ถูกนี่ก็ก็ไปลงที่เจ้าแม่นะฮะเฮ้ยทำไมฟอนต์เกมนี้มันเป็นสีดำหมดเลยวะเออ ท่านผู้ชมดูดิ ไม่มีอะไรเลยมาขออีกทีดิ เหยาะแป้งไป เออมันใกล้ต้นเดือนแล้วท่านผู้ชมครับผมต้องขอหวยหน่อยนะครับเผื่อแม่ผมเออถูกหวยนะครับคือแม่ผมอะบอกกับผมตลอดนะครับว่าเฮ้ยจะซื้อนู่นจะซื้อนี่ให้นะครับบ่อยมากแต่ว่าขอพูดว่าเออรอแม่ถูกหวยก่อนนะมันเป็นคำที่แบบว่าผมเจ็บช้ำมากครับผมท่านผู้ชมครับ เออซึ่งครั้งนี้แหละแม่แม่ต้องถูกให้ได้นะ โอเคตะกี้เลขหนึ่งสองนะครับเป็นเลขสิริมงคลนะครับที่เจ้าแม่บอกนะครับว่าเลขหนึ่งสองนะครับคือเลขเด็ดนะฮะขุดขุดขุด โอ้ยเลขอะไรเลขอะไร โอ้ เฮ้ย หนึ่งหนึ่งเฮ้ยกูว่าเลขหนึ่งต้องมีอะท่านผู้ชมครับเดือนเนี้ยเออกูมั่นใจเลยต้องมีเลขหนึ่งนะฮะโอเคเจ้าแม่ขออีกรอบหนึ่งนะ เหยาะเหยาะเหยาะไป โอเคเจ้าแม่ถ้าลูกถูกนะลูกจะเติมเกมนี้สิบบาทเนี่ยเห็นไหม ผ้าสามสีสิบบาทเออถ้าลูกถูกหวยนี้ลูกซื้อแน่นอนนะสิบบาทนะ สิบบาทมันแพงสำหรับลูกมาก ขอให้ลูกถูกก็พอ เฮ้ยถ้ามันเลขหนึ่งอีกนี่กูว่าพีคมากเลยอะ เลขเคียววะ หกหนึ่ง โอเคท่านผู้ชมครับผมมั่นใจนะครับว่ามันต้องมีเลขหนึ่งครับผมท่านผู้ชมครับเลขลงท้ายนะท่านผู้ชมก็ลองไปหาซื้อกันได้นะครับเลขหนึ่งถูกไม่ถูกยังไงนี่ช่วยบอกผมหน่อยนะเออ เผื่อเจ้าแม่เขาขังจริงนะฮะคือกูจะทำคลิปนี้มาหลายเดือนแล้วแต่แบบกูลืมตลอดเลยนะฮะ <laughs> โอเคท่านผู้ชมครับบ๊ายบายแล้ว ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีกับการ เล่นหวยนะฮะบ๊ายบาย